เวลาเดินไปไหนเมื่อยแล้วก็มีอาการแบบปวดปวดกระดูกปวดหลัง
อืม แล้วตอนนี้
ปวดเยอะมาก
ตอนนี้ดีขึ้นยัง
แล้วผมร่วง
ตอนนี้ดีขึ้นยังไงเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังหน่อย
ตอนนี้ไม่มีอาการปวดอีกแล้วแล้วก็อาการแบบไปไหนมาไหนแบบเดินไปไม่เมื่อยเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
แล้ว แบบเนื้ออะไรอ่ะดีดีเยอะเลยอ่ะ นาหนูก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนาดำเหมือนมีจุดอะไรดำๆอ่ะเวลาให้ยาคีโมอ่ะ
อืม
แล้วแฟนหนูอ่ะติดโควิด
อืม
เพื่อนข้างๆห้องหนูอ่ะปิดติดโควิดหมดเลยแล้วหนูไม่ติดอ่ะ
อืม
เพราะว่าหนูใช้เสียงคาเนี่ย ดีมากหนูมั่นใจมาก
อืม อืม
อยากถามว่าเป็นมะเร็งหยังครับ
ค่ะเป็นมะเร็งค่ะ
ไขข้อป่ะ
เป็นมะเร็งอะไรครับเป็นมะเร็งอะไร
มะเร็งไขข้อป่ะ
มะเร็ง หลังไข่ค่ะ
อ๋อ
มะเร็ง
เป็นมะเร็งรังไข่นะ
ค่ะ
แล้วแล้วหมอบอกว่ายังไงมั่งหมอบอกว่ายังไงมั่ง
หมอ บอกว่าเป็น เป็นมะเร็งแล้วก็ ไม่ได้บอกอะไรอีกอะแบบบอกว่าเป็นมะเร็งอะไรอะสุดท้ายอะ
แล้วแล้วพอกินของเราดีขึ้นอย่างเงี้ยหมอตกใจไหมว่าไปทำอะไรมา
หมอไม่ได้เนี่ยเขาก็ เขาก็คิดว่าเขาสินี่หรือเปล่า
อืม
เขาก็คิดคิดว่าทำไมตอนนี้อาการดีขึ้นเยอะเขาก็ถามอ่ะ
อืม แล้วได้บอกหมอไหมว่ากินอะไรไป
หนูไม่ได้บอกเพราะว่าหมอไม่ให้กิน
อ๋อหมอไม่ให้กินนะ
หมอหมอไม่ไม่ไม่รู้เป็นไรเขาไม่อยากให้กินเลยอ่ะ
อ่า โชคดีแล้วที่เราไม่เชื่อหมอนะ
ค่ะหนูไม่เชื่อ เมื่อก่อนก็ไม่เชื่อเหมือนกันเมื่อก่อนอ่ะหนูเป็นคนแบบไม่ง่ายไม่ง่ายเชื่ออะไรเลยแต่เวลาไปกินแล้ว
อ่า
เชื่อตอนนี้หยุดไม่ได้
อ่า อ่าแต่ก่อนก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะช่วยได้ถูกไหม
กินตลอด ใช่ค่ะเมื่อก่อนไม่เชื่อเพื่อนเพื่อนไปบอกแล้วหนูไม่ไม่เชื่อเขามาตลอดอ่ะหนูไม่เชื่อหนู
อ่า
แล้วไม่ไม่กล้าด้วยไม่กล้าแบบใช้เสียงคา แบบเนี้ยด้วย แต่เวลาได้กินแล้วอ่ะติดติดเลย <laughs> ติดใจเลย
ใช่นะ แล้วเมื่อกี้ที่ที่ได้คุยกับพี่นิดนึงเนี่ยได้ข่าวว่าอีกสองครั้งก็จะกลับไปอยู่บ้านเหรอเป็นยังไงนะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าหนูอยากไป ขยายสินค้านี่ให้คนข้างๆบ้านใช้ด้วยเพราะว่าเขาเป็นมะเร็ง
อืม
มะเร็งด้วยเป็น มีอาการ หนักด้วยเนอะคนที่บ้านหนูอ่ะ
ที่ไหนครับบ้านอยู่ไหน
กัมพูชาค่ะ
อยู่จังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัด <laughs> แบบอยู่ไกล
อยู่ไกลเลยนะ
เมือง ไกลเมือง
និយាយឈ្មោះបានតាបង
จ้า
និយាយនិយាយជាឈ្មោះចង្វាត់បដ ாய் ទៅនិយាយបែបខ្មែរ
ព្រៃវែងព្រៃវែងจังหวัดព្រៃវែង
อืม ไกลจากพนมเปญมากไหม
ไกลมากค่ะ
อ๋อ โอเคในในฐานะ
อยู่ไกลไกล
ในฐานะที่เรากินแล้วดีขึ้นเนี่ย
อยู่ไกล
ไกลครับไม่ได้
อยากจะบอกเพื่อนๆว่ายังไงอยากจะบอกเพื่อนๆในห้องว่ายังไง ในฐานะที่เรากินแล้วดีขึ้นเองแล้วเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆยังไงบ้าง
หนูอยากบอกให้เพื่อนๆอ่ะ ให้ระวังตัวด้วยเพราะว่า เราอ่ะมองไม่เห็นมันโควิดอ่ะเราต้องใช้เนี่ยสินค้าเนี่ยให้ ปกป้องตัวเองอ่ะ
โอเคนะครับขอบคุณน้องสีนวลมากนะครับเป็นกำลังใจให้นะพวกเราทั้งร้อยสี่สิบกว่าคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้น้องสีนวลนะ